โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องกราฟเอ่อเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาบวงสรวงละครเรื่องใหม่
ตื่นเต้นมากครับผม เพราะว่าเราได้มาเจอพี่ๆนักแสดง แล้วก็พี่ๆทีมงานแบบ full option ครับผม วันนี้เจอครบทุกคนเลยครับ ก็ดีใจก็ตื่นเต้นมากๆครับผม เพราะพี่ๆทุกคนเราก็เคยเห็นผลงานการแสดงของพี่ๆเขามาแล้วครับ
อืมแล้วได้มาร่วมงานกับพี่เจนนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากครับ ตอนแรกยอมรับเลยว่ารู้สึกกดดันมาก พอรู้ว่านางเอกเรื่องแรกของเราจะต้องเป็นพี่เจนนี่ เราก็เลย รู้สึกว่าโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอครับ เพราะว่าพี่เจนนี่เขาแบบเล่นแต่ละเรื่องมาก็คือแบบใส่สุดมาทุกเรื่องอยู่แล้ว
เป็นนางเอกเบอร์ต้นๆเลย
และเป็นคนที่เป๊ะมากๆในเรื่องการทำงาน เราก็ อาจจะมีความเกรงในจุดนี้นิดนึงเราก็จะพยายามปรับตัวครับ เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะมาเป็นตัวถ่วงให้พี่เจนนี่เหมือนกัน
อ๋อ แล้วเอ่อ เอ่อบทละครบทที่ได้รับอะค่ะเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อืมรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกตอนแรกที่รู้ว่าได้รับบทนี้ รู้สึกว่าอาชีพค่อนข้างจะไกลไกลตัวเรามากๆครับผมเพราะว่าตัวเราเป็นคนที่พื้นฐานการแต่งหน้าเป็นศูนย์เลย แต่ว่าในเรื่องจะต้องเป็นแบบเอ่อช่างแต่งหน้ามืออาชีพแล้วก็จะต้องมีเป็นยูทูบเบอร์ด้วยที่ทำเป็นเกี่ยวกับพวก beauty blogger อะไรพวกนี้เราก็ต้องไปศึกษาเครื่องสำอางหรือว่าวิธีการแต่งหน้าเพิ่มขึ้นด้วยครับ
แต่จริงๆอาชีพเนี้ยก็อยู่กับน้องกราฟทุกวันเลยนะคะเรามี
ใช่ครับแต่ว่าตัวตัวเราไม่ได้สนใจ
ได้ศึกษากับพวกพี่ๆบ้างไหม
ก็ตอนก่อนหน้านี้ไม่เลยครับ ก่อนหน้านี้ไม่คิดจะ ลองลองแต่งหน้าอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อไม่ได้สนใจเลยแต่พอได้รับบทนี้ก็คือแบบได้ปรึกษากับพี่ทีมช่างแต่งหน้าบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมเราก็ต้องทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เราก็ต้องสนใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นด้วย
อืมแล้วเรามีได้ลองแบบแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็มีโอกาสได้ลองแต่งหน้าพี่ไก่แล้วก็พี่ทีมงานครับผมแล้วก็แต่งหน้าพี่เจนนี่ ใช่ครับแล้วก็
อืมเป็นยังไงบ้างคะฝีมือตอนนี้
พี่ฟองตะกี้ด้วย ครับผมที่มาถ่ายรูปตะกี้
เออ เป็นยังไงบ้างตอนนี้ฝีมือการแต่งหน้า
ก็อาจจะสักปานกลางแล้วกันครับ
อืม
พอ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 ถูไถไปได้
อืม
แล้วอย่างในเรื่องได้รับบทเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
ครับ
เราเรียนรู้ยังไงบ้างกับการรับบทนี้
ไม่ฮะ
ฝึกรีวิวไหมคะ
ใช่ครับต้องมีแบบลองเล่นซีนที่แบบลองรีวิวอะไรพวกนี้ด้วย
ในขอขอการรีวิวของกัฟหน่อยค่ะ
เอาให้รีวิวอะไรนะครับ
ให้รีวิวตัวเองก็ได้ค่ะ
โอ้โหยากเลยครับ
สมมติว่าเรามีเรามีอ่าเรามีสมมติว่าเรามีแป้งพับตลับหนึ่งอยู่ในมือแล้วเราจะทำยังไง
<chuckles>
present
นี่นะคะน้องๆแป้งพับตัวนี้นะคะจะช่วยกลบรอยบนหน้าน้องนะคะได้มิดชิดเลยนะครับผม
อืม
ผมไม่รู้ว่า <laughs> เขินตัวเองกันนะครับ
ได้อยู่
ครับผม
อืมแล้วตอนเอาตอนนี้ให้คะแนนการเตรียมตัวของตัวเองไปถึงไหนละ
เอ่อเตรียมตัวเหรอครับเอาสัก แปดสิบแล้วกันครับผม
อืม ได้อ่านลองอ่านหมดแล้วกับสามารถ spoil ได้ไหมว่ามีซีนไหนที่แบบแฟนๆต้องรอติดตามกับเลย
เอ่อเอาเป็นซีน มันเป็นซีนน่าจะอยู่ช่วงประมาณตอนที่สองถึงตอนที่สามราวๆนั้นเลยครับผมเป็นซีนกับพี่เจนนี่เนี่ยแหละครับ
อืม
ก็อยากให้ติดตามกันครับผมต้นๆเลยครับผมอดใจรอไม่นานครับ
ค่ะ อ๋อแล้วในเรื่องเราจะเห็นการรีวิวของกับเยอะใช่ไหม
ก็อาจจะเยอะครับผมเพราะในเรื่องเราก็เป็น beauty blogger ด้วยเราก็จะมีทีมของเราด้วยที่ทำเกี่ยวกับ YouTube อะไรพวกนี้ครับก็อาจจะได้เห็นบ่อยหน่อย
อะค่ะงั้นมาพูดถึงวันเกิดหน่อยค่ะวันเกิดปีนี้
ครับ
มีอะไรที่พิเศษสุดๆสำหรับแฟนๆเนาะ
ครับผมก็วันเกิดปีนี้นะครับผมก็จัดคอนเสิร์ตนะครับผมเป็น virtual concert นะครับเป็นไลฟ์ครับก็ พี่พี่แฟนคลับสามารถรับชมได้ผ่านทางออนไลน์ครับผมก็เป็น Gentle Love of Gulf นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับผมจัดเต็มแน่นอนครับคอนเสิร์ตนี้
พอ spoil ได้ไหมว่าแบบคราวนี้จะแบบเต้นเยอะขนาดไหน
เต้นเยอะกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับ
อืมพอโชว์ step นิดนึงได้ไหมคะ
อ่า
<chuckles>
พอแค่นี้พอดีกว่าครับ
เออ
ไม่ใช่นะครับยังเต้นไม่ได้เฮ้
เอ้ย
ล้อเล่นครับผม
อืม
<laughs>
แล้วช่วงนี้ที่ช่วงก่อนหน้านี้ที่หยุดไปกับได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง
โหจริงๆไม่ได้ทำอะไรเลยครับ <laughs> ส่วนใหญ่เราก็ทำการบ้านของเรานี่แหละครับทำการบ้านเกี่ยวกับละครหรือว่าเกี่ยวกับงานต่างๆที่เราจะต้องไปทำในช่วงช่วงนั้นหรือว่าบางทีก็ส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่กับอาซาค่อนข้างเยอะครับ
อืม
ใช่ครับ
พูดพูดถึงอาซาเราเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ช่วงนี้น้องดื้อครับ เพราะว่าช่วงนี้น้องเริ่มแบบเข้าช่วงติดสัดแล้วน้องเขาจะมีแบบความเหงาด้วยแบบเป็นแมวตัวผู้อย่างเงี้ยเขาจะมีแบบ อาจจะมีฉี่ไม่เป็นที่บ้างนิดหน่อย
อ่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างคนบอกว่าเราเป็นทาสแมวไปแล้ว
ครับผมแต่ ก็เรื่องจริงครับ <laughs>
อืม ก็คือตกหลุมรักแมวไปเลย
ใช่เพราะว่าเราเราเรารู้สึกผูกพันมากกว่าเพราะเราอยู่กับเอ่อแมวอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเราเห็นแต่แมวมาตั้งแต่เด็ก
เรียกได้ว่าตอนนี้อาซาก็เหมือนซุปตาเหมือนกับเลย
ๆอ่าก็มั้งครับ <laughs>
เอ อเพราะว่าเห็นช่วงนี้ก็แบบมีงานคู่กับอาซาด้วย
ใช่ครับผมเอาจริงๆต้องขอบคุณอาซาเลยนะครับ ที่แบบเป็นพรีเซนเตอร์อาหารแมวด้วยอาซา <laughs> ขอบคุณอาซามากครับผม
อื ม แล้วมีแผนจะมีเพิ่มไหมคะ
โห plan เหรอครับ เอาจริงๆถ้าช่วงนี้อาจจะยังเลยครับผมเพราะว่าเราต้องทำงานด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับผมแค่อาสาคนเดียวก็แบบรบกวนคุณแม่เยอะแล้วเหมือนกันเพราะเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ห้องด้วยครับช่วงนี้เราต้องออกมาทำงาน
อืม แล้วถ้าถ้ามีถ้ามีได้อีกตัวหนึ่งอยากจะมีตัวผู้หรือตัวเมียอีกตัวหนึ่ง
ถ้ามีตัวก็คิดไว้ว่าอาจจะเป็นตัวเมียครับเพราะว่าเราก็อยากจะให้อาซาเขาแบบมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีอีกตัวเมียอีกตัวหนึ่งมีแผนชื่อไหมมีชื่อในใจไหมว่ากลับจะตั้งชื่อว่าอะไร
โหอาซากับ อาซิม
อาซี่ไม่ต้องเป็นตัวเมียแล้วนะ
อาซิเป็นตัวเมียครับผม
สงสารอยู่นะ
<laughs> ยังคิดไม่ออกครับผม
อ๋องั้นต้องเอาไว้ให้ถ้ามีแล้วให้แฟนๆคลับช่วยคิดนะ
ได้ครับ
ถามถึงช่วงโควิดนิดนึงที่เราไม่ได้เจอกับแฟนๆเนี่ยค่ะ
งั้น
ครับ
เรามีกิจกรรมเอ่อหรือว่าออกมาทักทายแฟนคลับยังไงบ้างคะให้แฟนคลับไม่รู้สึกเหงาเลย
อืมยากจังครับ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ลงรูปด้วยครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลงงานครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมทำงานหนักจริง ๆ ครับ
อืมเผื่อแฟนๆเขาคิดถึง
ทั้งซ้อมคอนเสิร์ตด้วย ทั้งทำงานด้วย ทั้งต้องทำการบ้านด้วย เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะมีเปิดกล้องละครอีกแล้วด้วย ก็อย่าเพิ่งน้อยใจผมนะครับ ผมก็พยายามจะพยายาม
อ่า
เอ่อลงรูปบ่อยๆแล้วกันครับ ให้หายคิดถึงครับผม
อืม
อืมกันแบบอ้อนอ้อนแฟนๆนิดนึงกับช่วงนี้
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
อยากให้กลัฟพูดฝากความคิดถึงถึงแฟนๆหน่อยที่บอกว่าเราไม่ได้เจอกันเลยในสถานการณ์ที่ ยากลำบากนี้
ได้ครับผมก็คิดถึงพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยนะครับ อยากเจอทุกๆคนตามงานอีเวนต์มากๆเลยครับผมอยาก เอ่อเห็นพี่ๆแฟนคลับในบรรยากาศเก่าๆมากๆเลยครับ ที่แบบไปออกอีเวนต์แล้วแบบมีพี่ๆแฟนคลับมาคอยตามเชียร์ครับผมคิดถึงมากๆครับ
งั้นขอหนึ่งท่าส่งความรักให้แฟนๆหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
งั้นฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ได้ครับผมก็ขอฝากติดตามละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ด้วยนะครับ ผมก็น่าจะ on air ช่วงประมาณปีหน้านะครับไงก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็จะมีเพลง Why You So Serious นะครับผม เอ็ม วี ก็จะปล่อยอันนี้ on วันที่เท่าไหร่นะครับ หรือ on วันนี้เลยป่ะครับ
ออนวันนี้ค่ะ
ครับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผมจะปล่อย เอ็ม วี เพลง Why You So Serious แล้วนะครับงั้นฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ